โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คือสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube แบบเชทสดง่ายๆด้วยมือถือในปี 2021 ครับผมว่าวิธีการที่เราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube เราจะทำยังไงอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้เลยไปกัน โอเคครับผมก่อนอื่นที่เราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube ผมให้เรากดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ผมให้เราคลิกเข้ามาผมแล้วมันก็จะมาโผล่หน้านี้ผมวิธีติดต่อผมไม่ยากผมแค่ให้เราไป Copy ลิงก์ช่องเรามาวางในช่องสี่เหลี่ยมครับผมแต่ผมขออธิบายนอกเรื่องก่อนนิดนึงผมว่าวิธีติดต่อใช้ในการติดต่อในเรื่องอะไรบ้างผมการติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube ในวิธีที่ผมจะมาแนะนำเสนอในวันนี้ผมเราสามารถติดต่อในเรื่องส่วนตัวของเราอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับคลิป YouTube เรามีปัญหาหรือเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคลิป YouTube หรือเกี่ยวกับการโอนเงิน หรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับการทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรครับผมเราสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ YouTube แบบแชทสดเข้าไปได้เลยผมเขาก็จะตอบเรามาผมเราไม่ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอะไรครับผมเราพิมพ์เป็นภาษาไทยไปเลยผมเขาจะตอบกลับมาเป็นภาษาไทยเลยผมว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ YouTube จากประเทศไทยเราครับผมเพราะว่าผมก็เคยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ YouTube ไป1ครั้งแล้วผมเกี่ยวกับเรื่องการที่เขาโอนเงินเข้า Google AdSense แล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารแล้วแต่เงินในบัญชีผมยังไม่เข้าผมจนมาวันถึงที่ 24 ผมเลยติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube ไปเกี่ยวกับเรื่องโอนเงินว่าทำไมเขาตัดยอดแจ้งโอนมาแล้วในประเทศไทยแต่ทำไมเงินยังไม่เข้าบัญชีผมเขาก็จะไปเดินเรื่องอะไรต่างๆให้เราผมและมันก็จะเข้าบัญชีผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องวิธีสอนกันเลยผมที่ทำง่ายๆผมอันดับแรกให้เราคลิกลิงก์เข้ามาตามที่ผมได้บอกไว้ผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ผมคลิกเข้ามาเลยแล้วมันจะมาหน้านี้ผมและให้เรามาที่ YouTube ครับผม นี่ผม YouTube ช่องของเราผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ช่องเราผมตรงที่3ขีดมุมบนด้านขวามือครับผม คลิกเข้าไปแล้วก็กดที่แชร์ครับผมก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ผมแล้วก็กดคัดลอกไปเลยครับผมก็ออกแล้วก็นำมาวางในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยผมกดวางเข้าไปแล้วก็กดเริ่มแชทครับผมอันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับคือบางครั้งเราอาจจะแชทสดกับเจ้าหน้าที่ YouTube ไม่ได้ผมบางครั้งก็อาจจะแชทได้ผมอยู่ที่การเวลาที่เขาว่างคุยนะผมเพราะว่าก็พยายามมาตอบให้หลายๆคนผมที่ติดต่อเข้าไปผมบางครั้งผมก็ติดต่อได้บางครั้งก็ติดต่อไม่ได้ผมวิธีติดต่อก็คุยธรรมดาเหมือนเราคุย message หรือคุยข้อความไลน์อะไรต่างๆกับเพื่อนเราประมาณนี้ผมแล้วก็สงสัยอะไรหรืออยากรู้อะไรก็พิมพ์ถามไปผมเขาก็จะมาตอบให้ความรู้เราอะไรประมาณนี้ผมก็กดที่เริ่มแชทครับผมรอสักครู่นี่คือไม่ได้นะครับผมนี่เขียนว่าโปรดลองอีกครั้งภายหลังขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญกำลังให้บริการลูกค้ารายอื่นอยู่นี่คือยังไม่ได้ผมถ้าใครเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจผมเราสามารถคุยได้ผมคลิปนี้ผมมาบอกแนวทางก็ลองไปทำกันดูว่าผมถ้ามันได้มันจะขึ้นเป็นหน้าจอแชทให้เราเหมือนคุย message อะไรผมเราก็พิมพ์ข้อความแล้วก็กดส่งไปเป็นภาษาไทยผมเขาก็จะตอบเรากลับมาเรื่อยๆครับผมผมเคยคุยไปแล้วหนึ่งครั้งผมมาสาธิตตอนนี้คือคุยกับเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ผมว่าเขาติดต่อลูกค้ารายอื่นอยู่เราต้องรอไปก่อนหรืออาจจะเว้นระยะไปสักพักแล้วก็ค่อยมากดเริ่มแชทสดใหม่อีกครั้งหรือเริ่มแชทใหม่อีกครั้งผมถ้ามันได้มันจะขึ้นเป็นหน้าแชทเหมือนเราคุย message หรือคุยไลน์หรือผมมันจะเด้งขึ้นให้เราแล้วเราก็พิมพ์คุยไปได้เลยผม วิธีก็มีง่ายๆแค่นี้นะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาอธิบายมาบอกเล็กๆน้อยๆผมเพื่อให้ท่านผู้ชมมือใหม่หลายๆคนหรือมือเก่าที่ยังไม่รู้ได้นำไปใช้กันผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ผมถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูต่อได้ผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงแค่นี้ผมขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังช่องผมเจอกันคลิปหน้าไปกัน